ขอกราบอาราธนาพระมหาวิริทธิพล วีริทธิชโย ผู้แทนพระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ระดับโลก ขอกราบอาราธนาครับ
ภาษาบาลี เก็บรักษาความรู้สำคัญ ที่อาจสร้างฝัน โลกเป็นสวรรค์ในธรณี
มนุษย์ เทวา หากได้ศึกษาจะสมดังจิน
บาลี ภาษาชีวิต โลกได้ดื่มกินธรรมของพระสัมมา บาลี ภาษาชีวิต โลกได้ดื่มกินธรรมของพระสัมมา
ภาษาบาลี ภาษาเพื่อสันติภาพโลก ภาษาบาลี ภาษา ภาษาบาลี ภาษาเพื่อสันติภาพโลก
เพื่อสันติภาพโลก
เกล้ากระผม พระมหาวิริทธิพล วีริทธิชโย ในนามตัวแทนพระมหาปริยัติธรรมเก้าประโยค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบแทบเท้า พระเดชพระคุณ พระวิสุทธิวงศาจารย์ ผู้เป็นประธานสงฆ์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระทุกรูป ที่ได้เมตตาเดินทางมาร่วมพิธี มุทิตาปริยัติธรรมเก้าประโยคในวันนี้ ขอถวายความเคารพ แด่เพื่อนสหธรรมิก เจริญพร สามเณร และสาธุชนยอดกัลยาณมิตรทุกท่าน โนเจอัสสะ สกาพุทธิ วินโยวาสุสิกขิโต วะเนอันทะมหีโสวะ จริยะพหุโกชโน หากปราศจากความตื่นรู้จากอวิชชา หากปราศจากการศึกษาที่นำไปสู่ความหลุดพ้น ชีวิตมหาชน ก็ไม่พ้นจากสังสารวัฏ ไม่ต่างจากกระบือตาบอด เที่ยวสเปะสปะไปในป่าฉะนั้น ถ้อยคำอมตะของตะวันธรรมกล่าวไว้ว่า ท้องฟ้า เป็นที่รวมดารา พงพนา ที่รวมความเขียวขจี ห้วยหนองคลองบลึง ไหลรวมมหานาที ภาษาบาลี รวมถ้อยคำพระพิชิตมาร หลวงพี่มหาปรริญญาทุกรูปครับ พวกเราทุกรูป คือบุตรของพระพิชิตมาร ที่จะชี้บอกหนทางไปพระนิพพานแก่ชาวโลกทั้งหลาย พวกเรา เป็นโอรสผู้เกิดแต่ธรรม ธรรมลิขิตให้พวกเรามาทำงานร่วมกัน เพื่อประกาศพระสัทธรรม ถ่ายทอดคำสอนของพ่อ แก่มหาชน เปรียบเหมือน บุคคลผู้บอกหนทางแก่คนหลงทาง เป็นผู้จุดประทีปในที่มืด พวกเราทุกรูป เปรียบเสมือนอัญมณีที่ล้ำค่าแห่งจักรวาล ที่ผ่านการเจียระไน ด้วยธรรมะของพระพุทธองค์ เพราะเปี่ยมล้นด้วยศรัทธา ที่มีต่อพระรัตนตรัย พวกเรารู้ว่า เกิดมาสร้างบารมี มีที่สุดแห่งทุกข์เป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต หาใช่กระบือตาบอดตัวนั้นไม่ และพวกเรา จะไม่ยอมเป็นหนึ่งในขนโค ที่พลาดตกลงอบายภูมิ แต่จะเป็นหนึ่งในเขาโค ที่มุ่งสู่สวรรค์และพระนิพพาน จะนำพาชาวโลกทั้งหลาย ทำลายกิเลสอาสวะ ด้วยพระบาลี อันเป็นภาษา ที่บันทึกคำสอนของพระผู้พิชิตมาร เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน สายเลือดแห่งธรรม ข้นกว่าสายโลหิต ชีวิตของพวกเราทุกคน มีภารกิจหน้าที่ ที่จะรังสรรค์โลกนี้ ให้สว่างด้วยแสงธรรม จรถะภิกขเวจาริกัง พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขอเธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูล และความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลาย ขอเธอทั้งหลาย จงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในที่สุด สว่างตา ด้วยแสงไฟ สว่างใจ ด้วยแสงธรรม ถ้าหากไม่มีหลวงพี่ประโยคเก้าทุกรูป ชาวโลกทั้งหลาย ก็จะขาดโอกาสแห่งการบรรลุธรรม ขาดโอกาส ที่จะได้สร้างบุญ ขาดโอกาส ที่จะได้ดำเนินตามเป้าหมายชีวิตของการเกิดมาเป็นมนุษย์คือ การทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญ สร้างบารมี และยิ่งไปกว่านั้น ก็จะขาดโอกาส และพลาดจากประโยชน์ทั้งสามคือ ประโยชน์ในภพชาตินี้ ทั้งประโยชน์ในภพชาติหน้า และประโยชน์อันเป็นบรมสูงสุดคือพระนิพพาน ขอเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป โปรดอุทิศชีวิตเพื่อพระศาสตร์ โปรดประกาศ ธรรมะพุทธเจ้า โปรดเป็นดุจธรรมนาวาช่วยผองเหล่า ขนสัมสัตว์ทั้งปวงสู่นิพพาน ชีวิตของทุกรูป คือชีวิตของพระพุทธศาสนา มหาศรัทธาของมหาชนทุกคน คือแสงสว่างแห่งพระสัทธรรม ที่จะรุ่งเรืองตลอดกาล จิรังติฏฐตุสัทธัมโม ธัมเมโหนตุสะคารวา ขอพระสัทธรรมจงดำรงมั่นตลอดกาล ขอสาธุชนทั้งหลาย จงมีความเคารพ ในธรรม กราบแทบเท้าพระมหาเถระ พระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพรสาธุชนทุกท่าน มาณโอกาสนี้
สาธุ
ดังดวงจันทร์ นำหมู่ดาว ในห้วงหา สู่ปลายฟ้าไกล ปเรียนธรรม ผู้นำรุ่นใหม่ นำโลกก้าวไป สู่ฟ้าสีทอง ต่อแต่นี้ โลกจะสวัย ผู้นำรุ่นใหม่ มอบใจ แด่ชนทั้งพ้อง ผู้นำเก่าใหม่ ผนึกใจปรองดอง ช่วยกันคุ้มครองโลกด้วยธรรมอำไพ ปเรียนธรรม ผู้นำรุ่นใหม่ ของชนรุ่นใหม่ ที่ชาวโลกบูชา ปเรียนธรรม